สวัสดีครับคุณผู้ชมแล้ววันนี้นิวและรายการ IPM Entertain จะพาคุณผู้ชมนั้นมาตามติดชีวิตดารากัน หลังจากที่พวกเขาพักจากงานละครพักจากงานอีเวนต์พวกเขานั้นมาทำอะไร ซึ่งวันนี้นิวอยู่ที่นี่ครับไฮโลเฮลศูนย์สุขภาพและความงามตึกเดอะไนน์ทาวเวอร์หลังเซ็นทรัลแกรนด์พระรามเก้าแห่งนี้ ซึ่งวันนี้จะเป็นใครนั้นตามนิวไปชมข้างในเลยครับ ครับคุณผู้ชมและตอนนี้นะครับนิวเข้ามาอยู่ในไฮโลเฮลแล้ว ซึ่งนิวแอบเห็นแล้วนะครับว่ามีซุปตาคนหนึ่งนั้นกำลังออกกำลังกายเลยทีเดียวเดี๋ยวตามนิวไปเลยครับ จ๊ะเอ๋ อ้าวสวัสดีครับเป็นไงบ้างน้องพลอยทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
โอ้ยวันนี้นะคะ วันว่างของพลอยพลอยก็มาที่ Cairo Health มาออกกำลังกายค่ะ
ปกติก็เป็นการพักผ่อนเนาะเวลาเราหยุดจากงานบันเทิงใช่ไหม
แล้วค่ะ ตอนนี้เรื่องออกกำลังกายเป็นเรื่องสำคัญนะคะ อย่างน้อยต้องหาเวลามาออกกำลังกายวันละ หนึ่ง ชั่วโมง สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์ค่ะ
ว้าวงี้สุขภาพก็แข็งแรงมากๆเลยทีเดียวปกติแล้วเรามาออกที่เนี่ยเรามาออกส่วนไหนเป็นพิเศษครับ
คือจริงๆพลอยอะอยากได้ตรงนี้ค่ะ ซิกแพคค่ะ <laughs> อยากได้ซิกแพคอะไรอย่างงี้ อยากให้มันแบบแข็งๆตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้แบบหน้าท้องมันกระชับอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วงี้ตอนนี้เราอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมเอ่ย
เอ่อตอนนี้จริงๆแล้วอยากได้กล้ามซิกแพคตรงนี้อย่างเดียวเลยแต่ว่าพอมาที่นี่นะคะเขาก็จะให้แบบกระชับต้นแขนกระชับต้นขาแล้วก็เอวสะโพกก็คือจะทุกส่วนเลย
แปลว่าดูแลอย่างดีเลยอย่างงั้นเดี๋ยว มีเทรนเนอร์ส่วนตัวใช่ไหมงั้นพาไปดูหน่อยว่าวิธีการเล่นออกกำลังกายในส่วนนี้เขาทำยังไงกันบ้าง
ได้ค่ะตามไปเลยนะคะไปค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้คือพี่ก้องค่ะเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวของพลอยเองอา
โอ้โฮ
วันนี้จะมาออกกำลังกายหน้าท้องนะครับผมเพื่อว่าเสริมสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องให้มันมี อ่าลูกหน้าท้องขึ้นนะครับผมมีลายที่ชัดเจนขึ้นนะครับผมมีสะโพก
ประมาณนั้นก็ทำให้หุ่นดีขึ้นไม่ใช่แค่ผู้หญิงอย่างเดียวผู้ชายก็สามารถทำได้
ทำได้ครับอืมทั้งผู้ชายและผู้หญิงทำได้เหมือนกัน
อาโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองเลยดีไหม
เดี๋ยวให้พี่ก้อง
อา
train ให้ดูแล้วเดี๋ยวพลอยทำเป็นตัวอย่างให้ดูเนาะอามาเริ่ม
อามาเลยครับเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะครับ
กล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่างนะครับผมก็คือส่วน lower ab เรานะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูเลย
เอาละครับนี่คือขั้นตอนแรกนะครับอะ
อืมครับเกร็งหน้าท้องไว้เนาะ ค่อยๆลอยนะ ขึ้นโอเคพร้อมนะ อ่ะลงเลยครับค่อยๆลงเกร็งท้องนะครับผม หลังไม่ลอยจากเบาะเนาะโอเคยกสะโพกขึ้นนิดนึง โอเคหนึ่งทำสิบห้าครั้งนะฮะต่อเนื่องเลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เอ่อสนุกสนานค่ะ <laughs> สู้ๆนะคะเพื่อหน้าท้องของเราอันสวยงาม
ยกสะโพกขึ้นนิดนึง สี่จังหวะสุดท้ายเนาะยกสะโพกขึ้นนิดนึง ห้าเกร็งหน้าท้องไว้ หก ไม่ต้องลงลึกนะหลังแอนอยู่ตอนนี้หลังแอนอยู่ ลงแค่นี้พอ
สู้ตายได้อยู่เนาะเพื่อสุขภาพที่ดีเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งในการที่จะทำให้เรามีหน้าท้องดี
ครับผม
เดี๋ยวให้น้องพลอยนะครับได้ฝากกันสักนิดหนึ่งว่าเฮ้ยถ้าอยากมีหุ่นดีแบบน้องพลอยเนี่ยต้องทำยังไงมาที่ไหน
ค่ะคือจริงๆแล้วนะคะพลอยเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วคือไม่ว่าจะออกกำลังกายยังไงมันมีประโยชน์หมดเลยแต่เพื่อสุขภาพร่างกายที่แบบว่าดีอย่างเงี้ยพลอยก็เลือกที่จะมาที่ Chiro Health เพราะว่าเขามีเทรนเนอร์ดีๆให้เรานะคะแล้วเขาก็จะสอนเราใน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 ทุกส่วนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เพื่อให้เรามีรูปร่างที่ดีแล้วก็มีสุขภาพที่ดีด้วยค่ะ
ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับคุณผู้ชมที่ไฮโลเฮลครับตึก Nine Tower นะครับหลังเซ็นทรัลแกรนด์พระรามเก้านี่เองใกล้ๆนะครับผมเดินทางสะดวกมากเลยแล้วก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมแล้ววันนี้นะครับเรานะครับผมรายการ IPM Entertain น้องพลอยแล้วก็เทรนเนอร์สุดหล่อของเราด้วยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันได้ใหม่ใน ไอ พี เอ็ม ทั้งสี่ช่องโชว์ช่อง Party Channel แล้วก็บางกอก Channel กันด้วย ไอ พี เอ็ม สื่อสร้างสรรค์สังคมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวต้องไปเทรนเนอร์กันต่อดีกว่าเนาะเพื่อสุขภาพที่ดีวันนี้สวัสดีครับ ทำอะไรต่อดีทำอะไรดีไปไหนต่อดี อันนี้คือช่วง